ได้ตาร้ายเสีย มีแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแล้วก็แบงค์ร้อยสองใบ
ฮะ
ไม่มีซองเปล่า
ให้เดี๋ยวให้วันนี้ทำนี่เดี๋ยวถ่ายมุกหน่อย
โอ้ยนี่มัน
ยังมีอีกแล้วประตูทองค่ะ
แต่มันดีนะ
ทองมากเลยอ่ะ
แล้วแต่ดวงเลย
ใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้ว
ใช้เงินแก้ปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ได้ไม่ได้
เดียว อันนี้เงินซื้อเขาไม่ได้
เดี๋ยวมันพอดีว่า
อ๋อนี่เงินแก้ปัญหาไม่ได้
ด่านเนี้ยจะออกทีวีด้วยนะสเก็ตข่าว
ออกทีวีด้วยอ๋อ
ก็สบายสบายๆดอกไม้มานี่ก่อน
อ่ะดอกไม้ไปก่อน
เดี๋ยวก่อน
วิดพื้นสักสิบทีอ่ะ
ไปพื้นสิบที
ใช้เงินแก้ปัญหา
วิดพื้นนิดหน่อยนี่เอา
ไปพื้นสิบที
ใช้ใช้เงินแก้
สเก็ตข่าว
โอเค
ปัญหา
จริง
ได้ได้สิบที
อ้าว
เออ
เดี๋ยวก่อน
สร้างความแข็งแรงสร้างความแข็งแรง
น้องชายเราบอกว่าพี่ชายเราวิ่งไม่ได้ น้องชายขอวิ่งแทน
เอาช่วยสองคนเลย
เราถือดอกไม้
โอเคค่ะเอาเลยค่ะเอาเลย
ไอ้ที่เลว
เราถือดอกไม้
โอเค หนึ่งนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
สิบ
เหนื่อยไหม
แข็งแรงมากค่ะผ่านผ่านงานนี้ผ่าน
พอไหมพอพอ
ดอกไม้ยังอยู่ดอกไม้ยังอยู่
เจ้าสาวเจ้าสาวขออีกสักห้าไหม
ดอกไม้ยังอยู่สมบูรณ์ไม่เซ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 โอเค
สมบูรณ์ ดอกไม้ยังอยู่สมบูรณ์
เออ
ค่ะ
ยังหายใจรอดไหมครับ
พี่ผมแข็งแรง
พี่ผมแข็งแรงใช่ พี่ผมแข็งแรง
เพราะฉะนั้นใช้เงินแก้ปัญหาพอแล้ว
ใช้เงินแก้ปัญหาโอเค
อะไรเจ้าสาวช่วงช่วงช่วงนี้ก็ดูร้อน
จะ โอ้โหโอ้โหฮะเฮ้ย เจ้าสาวบอกก็ต้องทำนี่ เออ เออ ไม่แล้วต้องเชื่อฟังนะเนี่ย
เดี๋ยว ใช้เงินแก้ปัญหา ใช้เงินแก้ปัญหา เอ้ย เจ้าสาวใช้ไม่ได้ โอ้ใช้ได้ด้วยอ้าวเจ้าโอ้โห เดี๋ยว เจ้าสาวกู
ไอ้นี่ไอ้นี่แลกกับอะไรครับ
แลกกับวิดพื้นครับ
อ๋อ คือให้ซองเยอะๆ จะได้ไม่ต้องแวะ โอ้โหเจ้าสาวยอมไหมครับ
ใช้เงินแก้ปัญหา
ได้ยินเสียงแล้วไม่ค่อยกล้าไปเลย ตอบมาด้วยความมั่นใจเอาปรบมือให้บ่าวสาวมาแล้ว โอเค เอามาหมดเลยโอเคได้ค่ะ ไม่ต้องเก็บเอาไว้นะคะ ทั้งลังก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตรองเท้าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใส่เอาไว้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพครอบครัวด้านบนยืดตัวขึ้นนิดหน่อยนะคะ คนสวยต้องมองนานๆอ่ะ
แน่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 จะ
กางเกงตึงค่ะดิฉันบอกแล้วนะคะ ก่อนจะแต่งงานคุณรู้ตัวล่วงหน้าเป็นปีๆคุณต้องลดสิคะ
สบาย
ไม่โดนงานไหนก็โดนงานนี้เลยสักสองครั้งนะคะ เพราะว่าในงานนี้มีคนร้อนเงินเยอะค่ะ เดี๋ยวหล่น ผูกให้แน่นเลยนะคะ ร้อยยี่สิบคู่นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเรียกรายชื่อรันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อการเตรียมตัวนะคะ ให้มานั่งด้านหน้านะคะ คนที่เป็นรายชื่อแรกก็จะเซเอาขอเสียงปรบมือด้วย แม่บอกว่าไม่ต้องบอกฉันก่อนล่วงหน้าสามเดือนก่อนวันนี้ ฉันซ้อมมาแล้ว
แม่แม่แบกไปข้างนึง
แบกไปข้างหลังเลยแม่แล้วก็ส่งให้ด้านล่างเลยค่ะ แล้วพี่อ้วนก็ตามมาได้เลยค่ะนะจ๊ะ
แม่ทำท่าไม่ไหวหน่อยกระจมจะจมใจ
แต่จุ๋มถ่ายไปลงสเก็ตข่าวอ่า
ทำท่าล้มเลยทำท่าโอ้โหหนัก
ต่อไปเราจะเข้าสู่พิธีการสวมแหวนพี่ตาคะเสื้อเอามาปิดปิดไว้เรียบร้อยแล้วเสื้อ โอเค ช้าๆค่ะ บิดบิดจับจับแต่งแต่งหน่อยยิ้มด้วยเจ้าบ่าวยิ้มด้วยค่ะ เจ้าบ่าวทำหน้าเหมือนมา เจ้าสาวขอบคุณเหมือนจะไหว้นะคะ
ท้าย
แต่ตาจิกค่ะ เนื่องจากว่าเธอคือกุ๊กไก่ค่ะ
เออเออเออเอาไหน นั่งนั่งให้เรียบร้อยนั่งให้ดีๆนั่งให้ดีๆให้มันแบบแมนๆหน่อย เออ
นี่คือการแสดง
การแสดง เจ้าสาวคะ แสดงไม่ต้องสมบทบาทมาก
อ่าเฮียเพลงมา
มองนาน
คนสวยต้องมองนาน
ๆอ่า
ตอนไหว้ขอบคุณเจ้าสาวไหว้นะ อย่าไปเผลอไหว้เขา
เออ เจ้าบ่าวไม่ต้องไหวนะ ไอ้ที่ทำอยู่ประจำไม่ต้องทำนะ
โอเคโอเค อ่าอ่า
เอาไหว้ได้เลยค่ะ อ่าเจ้าบ่าวเฮหน่อยเฮเฮเฮเอามือขึ้นมาเฮหน่อย
เอออย่างเงี้ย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 โอ๊ยมันน้อยไป อย่างนี้อย่างนี้
เจ้าสาวเจ้าสาวแหงนหน้าขึ้นมาส่งสายตาหน่อยส่งสายตาหน่อย
อย่างนี้
เออ
อย่างนี้ เนี่ย มีโอกาสแค่วันนี้วันเดียวนะ
เฮ้ยอย่าไปทำอะไรเสี่ยง
สั่น
สันสู้นะคะ สันสู้นะหลาน
เจ้าสาวสวมแหวนคืนให้เจ้าบ่าวนะคะ แหวนที่เจ้าสาวสวมคืนให้เจ้าบ่าวในวันนี้ เป็นของเจ้าสาวค่ะ
สาวต้องยืน
ๆอ่า เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย
เอาแล้วดูเจ้าสาว
เจ้าบ่าวอ่ะยอมยอมไม่ยอม เอาเร็วๆไม่ยอมเขาไม่ให้นะ
เนี่ยแบบทิเบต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 อะ
เอาอย่างนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเจ้าสาวเป็นคนจ่ายค่าตัวหนู เจ้าสาวคะให้ไหว้ไหมคะ
ไหว้แบบสวยสวย
โอเคไม่ต้องนะคะ ได้ได้
อะไรนะเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวอะอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
ไอ้ท่านี้คือเตรียมตัวใช่ไหม
เอาไปจูบมือจูบมือจูบมือไอ้จูบมือแทนอ่าจูบมือจูบมืออ่าจูบแหวนแทนค้างเอาไว้ค้างเอาไว้
โอ้ย
ค้างเอาไว้เหมือนค่ารถที่ยังไม่ได้ผ่อนอะค้างไว้ก่อนเขานะคะ ถ้าลูกเล็กมาอยู่ที่เราเราป้อนเขานะคะอ๋อโอเคได้ค่ะ
กายติดคอเลยใช่ไหม
เดี๋ยวกล้องช่างภาพพร้อมนะคะ เราป้อนพร้อมกันหรือว่าผัดกันทีละครั้งเพราะไม่กล้องถ่ายไม่ทันเอาใหม่บ้วนมาก่อนค่ะ
ใครมาก่อน
ถ่ายมาก่อนกล้องถ่ายไม่ทันบ้วนออกมาก่อนอะขอไข่ลูกใหม่ค่ะ อย่าเพิ่งถามเจ้าบ่าวบอกอย่าเพิ่งถาม มันพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เจ้าสาวไม่ต้องดูแลเขาแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ได้ เจ้าสาวไม่ต้องเป็นห่วง
เฮ้ยเจ้าบ่าวรูปหลังหน่อยน้ำป้อนหน่อยเดี๋ยวติดคอ
อ่าเอามือออกแล้วก็เคี้ยวสู้กล้องเลยค่ะสองคนเคี้ยวพร้อมกันสู้กล้องเลยค่ะ
โอ้โหเต็มปากเลย
ให้เวลาเคี้ยวสักชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ organize เริ่มเครียดแล้วค่ะ เพราะว่าไข่ใบใหญ่มากๆนะคะ ใช้ไข่พี่อ้วนค่ะ โกใจน้านางอยู่ไหมคะ โอเคค่ะเรียนเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ ต่อจากโกใจน้านางจะเป็นตาอ้วน คุณเอ็นดูเพชรพานิชค่ะอีดู ต่อด้วยคุณประภาพรเพชรพานิชค่ะอีเอ ขึ้นพร้อมกันได้ไหมคะ โอเคค่ะ อีดูกับอีเอนะคะ ขึ้นพร้อมกันค่ะ
ฮะ
อีดูกับอีเอขึ้นพร้อมกันนะคะ
ฮะ
ต่อด้วย
ฮะ
อีป๊อปค่ะคุณสิรินาถเพชรพานิช
ไหนแกะหน่อยครับแกะหน่อยครับมองไม่เห็นครับมองไม่เห็น
อีป๊อปนั่งรอก่อนนะคะ
แกะหน่อยครับ แกะหน่อยครับ แกะหน่อย แกะวางเลยครับ แกะวางเลย
ซองซองใสอะซองใสอะซองใสอะเออเอาซองออกด้วย โอ้
กำไรแล้วงานนี้กำไรแล้ว เอาปิดงานได้เลยยกเลิกงานได้แล้วกำไรแล้ว
เอ้ยเอ้ย
แฟนคลับขอเสียงหน่อยเร็ว เจ้าบ่าวตกใจนะคะขนาดว่าจ่ายเงินค่า paper shoot ไว้เองนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เจ้าบ่าวสุดหล่อของเราฝั่งนู้นค่ะ
สายยัน พี่แก่นพี่ออนนะฮะ
นานๆอ่ะมองนานๆอ่ายังไม่ได้ยิน
เฮ้ย หันผิดแล้ว หันไปมองนู่นนี่
มองนานๆ คนสวยต้องมอง อ่าใคร จุ๊บเมงค่ะกล้องถ่ายทันไหมคะ ช่างภาพจิตอาสามักจะถ่ายไม่ค่อยทันค่ะ แช่ไว้ค้างเอาไว้ค่ะค้างไว้ก่อน ทันไหมคะ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันนะคะ
เอาไหม
ค้างไว้ก่อนหอมค้างไว้ก่อน